ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผม อุ้ม KSR นะครับจะ วันนี้ไม่เข้าป่าจะมาตกปลาครับผม โดยมากับเจ้า KSR น้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหนองหานตรงนี้จะเป็นสนามแข่งรถ ดอนลังกานะครับผมสนามแข่งรถดอนลังกา ซึ่งตอนนี้ผมหลบฝนอยู่นะ ก็รอให้ฝนซานิดหน่อยครับแล้วค่อยจะเดินทางไปต่อนะครับ
นี่นะครับผมจะใช้เจ้า ชิมาโน่นะครับ ชิมาโน่คาซิตัสนะครับผมวันนี้ กับคัน SMS Amazon นะครับผม คันโบราณนะครับคันนี้ SMS Amazon เวทอยู่ที่7 2 87นะครับเวทปลาช่อนนะครับ คันนี้ก็สมบุกสมบันครับผมใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมทีมงาน ของพวกเราก็มากันแล้วนะครับทีมงานนายหัวฟิชชิ่งครับวันนี้ผมนัดกับโปรันโปเหินนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วโปเหินกับโปรันครับผม ยอดครับ เรามากันกับ KSR น้อย2คันนะครับวันนี้
ได้เจอกันเลย
เอามาทำไมครับน่ะเอามาใส่บักบัวเหรอครับ
ของมัน ของมันเด้นี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอามือละวะ
ไม่ได้เอาครับไม่กล้าตกครับกลัวเขาว่าครับ
โอ้ย
บ้าเขาคิดปลายไว้อยู่ซื้อๆเดี๋ยว
<laughs> นั่นแหละอย่าว่าอยู่
เห็นที่บอกปลาย บ่เด้ฮะ
ไหนครับ
ข้าว
โอ้เทอร์เลอร์เลยครับดีที่เราไม่ตกครับตรงนี้
บ้าก็ยืนตกอยู่ได้เลยฮะ
พี่เขาหรือเปล่าครับ ไป ครับผมเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ
นี่ไงปลาเลี้ยงลูก
ซอยนี้ก็ได้เหรอนี่ซอยนี้เข้าได้
โอ้อยากให้
ไปแล้วครับผมโปเหิน เอาละครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ทางเข้าแล้วครับทางเข้าหมายของเรา เปรียบซะว่าวันนี้เรามาขี่วิบาก เปรียบซะว่าเรามาขี่วิบากตกปลาครับวันนี้ มาคนเดียวนี่ไม่มาครับ ถึงแล้วครับผมหมายตกปลาของเราครับ เราก็หวังว่าน้ำมันจะขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำขึ้นมาก็จะมีปลาช่อนขึ้นมาอยู่ตามป่าหญ้านะครับ โอ้โหแต่เหลียวดูแล้วครับไม่มีน้ำเลยครับ ไหนครับน้ำครับ ไหนครับน้ำขึ้นครับ โอ้ เราก็โดนเสียเหินหลอกอีกแล้วครับ โอ้โห นี่เรามาตกปลาหรือเรามาขี่รถวิบากครับ เละหมดแล้วครับรถครับ ขี่ไปก็ระวังบวกควายด้วยครับ เดี๋ยวลงบวกควายแล้วโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับวันนี้ คิดซะว่าเรามาขี่รถหนองหานเล่นครับวันนี้ โอ้โหเปียกมาแล้วครับงอนดนเปียกมาแล้วครับ โปรันของเรา โอ้ ตายครับตายอย่างนี้ นั่นน่ะ เปลี่ยนไม้ครับตรงนี้ไม่ work ครับ
เนี่ยขึ้นนะเฮิร์น
เละหมดแล้วครับแข้งขา
ชุดว่าเจ้าเฮาฮะ ชุดว่าเฮาทางยาลาดลงมาฮะพี่โน่สม
โอ้โหเราจะมาสัมภาษณ์โปรันครับเป็นไงครับโปรัน
นอนอยู่ มันไปบอกว่าน้ำขึ้นมากเลยน้ำท่วมหนองหาน
โอ้โห
แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเปิดประตูห้องมาก็จับเบ็ดแต่งตัวแบบไปเลย
ไปเลย ไปทำนี้วะ
ไปเลยครับโอ้ตายครับตายแบบนี้ครับ เละครับคำเดียวสั้นเลยครับรถค่อยโอ้โห เรามาดูปูนะครับผม ปูหืนนะครับวันนี้ ดูสเต็ปการเฟี้ยงเบ็ดครับ มือเดียว ยอดครับ
สองมือไม่ได้มันจะฟู่ครับ
นี่ครับทำเหมือนเซียนครับมือเดียวครับตีแม่นครับผมเข้าขอบเข้าขอบเลยครับแต่ละไม้ แล้วเราก็เดินทางมาถึงสนามบ้านดอนตาลงบนะครับผมนี่เราจะมาตกปลาหรือว่าเราจะมาแข่งรถครับ โอ้โห เสียเหินก็พาเราไปทั่วที่ทั่วแดนจริงๆครับ โปรันครับไปลักปลารอบใครครับ
โอ้โหมันทีเงือกระเบิดที่กบย่างเงือกระเบิดเข้าไป
ข้าอยู่ไหนเห็นไหม
นี่ไก่นี่กระบอกหงโจหัวเรืออ้อแล้วตัวไป
นี่เขา คือบทเอาหัวเรือยับลงไป
น้ำมันไหล
น้ำบริเลือก
นะ
พอดีเลิก
ย้างลงไปเลย
โอ้โจหัวเรือออกเอาหัวเรือพามานี่เดี๋ยวนี่เห็น
ย่าแล้ว
นี่ตายแล้ว โอ้ยตื้นแหละนี่บ้องนี่ มันกินบ้องยันนี่ นั่นแหละอุ้มบ้องเยื่อตัวตกนั่นแหละ ได้แล้ว
ว่าต้องย้ำเอาเดี๋ยวสายหมอเห็นบ่
เดี๋ยวมาเลยอุ้มมาเลย
ยังมา
มากับเบ็ดตัวแล้วสายครับ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวฮะเดี๋ยวปุ๊บ มาแล้วเดี๋ยวนี้นี่
โอ้สลิดทีมไหนอยู่บนนี่
โอ้เดี๋ยวเกาะเกาะแล้ว
ฮะ โอ้ยเนาะเอาเฮียแล้ว
ป่าอยู่
เดี๋ยวนี่ต้องเสียโค้กใช่ไหม
โอ
นายโปลันเราช่วย
้จีเดียเนี่ยอยากเล่นกับก้อยแต่ผูกก้อยอัดตัวหน้าตาให้เบิ้ง
ได้นี่ โอ้โห เ
ว่าต้องรอเอาอุ้มเลย
บ็ดก็ไม่หมานครับคนก็ไม่หมานครับยังให้เรามาช่วยอีกครับ
ทางพุทธบริบังตีบ่
ก็มีเลยเข้าไม่ได้เลยครับ พูดไทยได้ไหมครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้
สนมันอยู่ไหนครับ
<laughs> เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับโอ้โหลูกระนาดครับ KSR ซ้อนสอง <laughs> โดดโน่นหน่อยนะ สาบานได้ครับว่าเรามาตกปลาครับ โอ้ย ยังอ่อนอยู่เลย ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินไปถาม ไปสอบถามน้านักตกปลาท่านนี้นะครับ เป็นไงครับน้าครับ ไหนครับปลาครับ
สุ่มในมือมันแบบว่า
โอ้เขาได้ปลาครับเรายังไม่ได้ครับ
กี่ตัวแล้ว รายการ
เราก็โดนหลอกอีกแล้วครับ เขาบอกว่าตรงนี้ ตัวใหญ่กัดเบ็ดเขานะครับแต่เขาไม่ตีครับ เขาหลอกเรามาตรงนี้ครับ มันเป็นกลยุทธ์นะครับ หรือว่าเราจะได้แค่ปลาบุยครับ บุยหมายถึงมันหันมาเห็นเหยื่อเราครับ แค่เห็นครับแต่มันไม่กัดครับ นี่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาไหม มันไม่กัดนะครับมันไม่กัดครับ อีกแล้วครับผม เห็นไหมครับเห็นปลาไหมครับ ฟุกอีกแล้วครับ กัดเสียงกัดดังฟุกเลยครับโอ้โห ส่วนเราก็ยังหาตัวไม่ได้ครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูปลาก่อนครับว่าตามันมีไหมหรือว่ายังไงนะครับ เราจะไปเช็คดูนะครับ โอ้โห หลุดทำแม่เนาะ โอ้ตายังมีครับตายังมีอยู่ เราก็โอ้โห ตายแล้ววันนี้เรามันไม่ได้ปลาเลยครับวันนี้ โอ้น้าเขาได้2ตัวแล้วนะครับเห็นไหมครับอยู่ในคลองครับ แล้วเขาก็จะเซลฟี่ครับคุยได้อีก8ปีครับ <laughs> สำหรับปลา2ตัวนี้ <laughs> ส่วนเราก็ก้มหน้าก้มตาหาต่อไปครับ เรียบร้อยครับโอ้โหในที่สุดเราก็ได้ตัวครับ ในที่สุดครับผม วันนี้เราก็ไม่แห้วครับโอ้ยถึงจะเป็นปลาช่อนเล็กเราก็เอาครับ1แต้ม สำหรับ วันนี้ครับผมเราก็ไม่แห้วนะครับ หลังจากที่ทั้งวันครับผม เราต้องรีบครับเราต้องรีบครับเดี๋ยวมันจะกินเบ็ดเขาครับ เมื่อกี้ทำอะไรครับเห็นเต้นครับ นี่น้ำค่อยนี่
เอ้บอกบัวขาตุงคันเวทนี่
โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเราเห็นหมูปลาน้อยครับ
เห็นแล้วบ่
เราล่ำครับเราล่ำครับ ไม้นี้โดนแน่ครับขอบอกเลย โดนอะไรล่ะครับโดนใบบัวครับ มันจะเข้าป่าแล้วครับ นะครับเรามาสัมภาษณ์นะครับวันนี้เราก็จบการตกปลากันแล้วนะครับวันนี้เสียเหินเป็นไงครับผลประกอบการครับ
เหมือนเดิมนะครับฝีมือ
ฝีมือครับผมมีตุ่มในมือตุ่มหนองในมือครับ ได้กี่ตัวครับ
สอง
2 แต้มครับสำหรับเสียเหินสำหรับปูรันแล้วครับผม
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า เหรียญปลาช่อนนะครับ
สองแต้ม
2 แต้มครับสำหรับผมก็ได้ตัวเท่านี้นะครับแต้มเดียว
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเราจะมาแก้มือครับผม
ตัวไอ้สั่งมานะ เรายังอยากคิดแบบหัวอยู่
เราจะมาแก้มือหมายนี้นะครับ มากับ KSR น้อยครับผมวันนี้ KSR ไม่เข้าป่าครับโชคหลังตายครับ แต่ก็ยังพอขี่ทางเรียบๆได้อยู่ครับผม เอาละครับผมวันนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ วันนี้ ผมก็ได้ปลา1 ตัวครับแต่ตัวเล็ก ส่วนโปเหินได้2 ตัวนะครับโปรันก็ได้ประมาณ 2-3 ตัวนี่มั้งครับวันนี้ เดี๋ยว รอติดตามครับผมอาทิตย์หน้า KSR น้อยของเราจะพาไปไหนนะครับจะเข้าป่าหรือว่ามาตกปลาหรือว่า จะไปไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม